ติดตามข่าวกันต่อนะคะ เกษตรกรในจังหวัดสกลนครนะคะ ได้ประยุกต์เครื่องหยอดข้าวแห้งที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อน มาสร้างเป็นเครื่องโรยข้าวงอกค่ะ ช่วยทำนาลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ประหยัดแรงงานด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
เมล็ดพันธุ์ข้าวถูกโรยลงนาน้ำตมอย่างเป็นระเบียบด้วยเครื่องโรยข้าวงอกที่เกิดจากความคิดของเลียนอ่อนสุรทุนเกษตรกรบ้านดงสวรรค์อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดสกลนครช่วยพัฒนาตัวเครื่อง เครื่องโรยข้าวงอกถูกสร้างขึ้นเพื่อลดต้นทุนการทำนาแก้ปัญหาการจ้างแรงงานปักดำที่ค่าแรงสูงหาแรงงานยาก
เหมือนครับเหมือนปักดำเลยครับ
อืมแสดงว่าลดขั้นตอน
ครับโลกโลกขั้นตอนใช้แรงงานคน
อืม
ที่ที่เยอะๆนะครับ คือ มันมันมันจะประหยัด หลายอย่าง
ไม่ต้องลกก้าไม่ต้อง
ไม่ต้องถอนกล้า เดี๋ยวนี้มัน มันอยากหลีกเลี่ยงแล้วอยากประหยัด
การทำนาด้วยการใช้เครื่องโรยข้าวงอกขั้นตอนและการเตรียมดินเหมือนการทำนาหว่านน้ำตมแต่แทนที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ด้วยมือก็ใช้เครื่องโรยข้าวงอกโรยเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วหนึ่งคืนแทน วัสดุอุปกรณ์สำคัญในการสร้างเครื่องโรยข้าวงอกคือท่อ พี วี ซี ขนาด สี่ นิ้วท่อเหล็กประปา วงล้อจักรยาน ท่อ พี วี ซี ตัวบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าวจะถูกเจาะรู
รูรูซึ่งเราโรยข้าวเนี่ยในหนึ่งกระบอกเนี่ยนะครับ เราจะเจาะระยะระยะรูห่างกันยี่สิบเซนติเมตรอันนี้คือระยะแถวนะครับทีนี้ส่วนระยะรูรอบท่อ พี วี ซี รอบกระบอกบรรจุเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับก็เฉลี่ยได้ทั้งหมดหกรูครับหกรูนี่เมื่อเราโรยข้าวมาแล้วระยะต้นข้าวจะห่างกันที่ยี่สิบเซนติเมตรพอดีครับผม บูทสำหรับเป็นหูลากสำหรับลากจูงนะครับแล้วก็ใช้บูทเหล็กทั่วไปนะครับทำแบบง่ายๆเราไม่ต้องใช้ลูกปืนนะครับเพราะว่า เครื่องโรยแถวเนี่ยจะใช้กับ ในนาซึ่งเป็นขี้เลนนะครับถ้าเราใส่ลูกปืนจะเกิดอุปสรรคคือเครื่องจะไม่หมุนนะครับ
เครื่องโรยข้าวงอกบรรจุเมล็ดพันธุ์ได้ครั้งละ ห้ากิโลกรัม เจ็ดขีด การทำนาโดยใช้เครื่องนี้ พื้นที่หนึ่งไร่จะใช้เมล็ดพันธุ์ข้าว เจ็ดถึงแปด กิโลกรัม แรงงานหนึ่งคนสามารถปลูกข้าวได้ สี่ไร่ต่อวัน ต้นทุนอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ ต่ำกว่าทำนาหว่านถึง สี่ เท่า ซึ่งนาหว่านใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวถึง สามสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ต้นข้าวที่งอกมีระยะห่างพอดี เหมือนใช้แรงงานคนปักดำกล้า ข้าวขึ้นเป็นกอไม่หนาแน่น แสงแดดส่องได้ทั่วถึง ลดปัญหาโรคข้าวและแมลงศัตรูข้าว
ซึ่งแต่ละรูจะห่างกันอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรนะครับซึ่งเป็นระยะแถว
เกษตรกรที่สนใจ สอบถามข้อมูลเพิ่มได้ที่ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดสกลนคร ทางศูนย์พร้อมถ่ายทอดวิธีการสร้างเครื่องด้วยต้นทุนต่ำเพียง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ข่าวภาคอีสานสำนักข่าวไทย อสมท
เพิ่มน้ำหนักไปอีกนิด
รายงาน